พี่น้องหมานอยู่เด้ว่าแต่ประมาณบ่ต้องได้ก็ได้
มันก็หมดเมืองแต่บ่าวต้อมนี่แล้ว
เดี๋ยวพี่น้องเสียขี้โม้แท้สิวะ
โมไปดูเดี๋ยวดูผลงานในตะกร้าพี่น้อง
กระแจ้งจ้ะพี่น้อง
ได้เวลาลงทำงานอีกแล้ว
เก็บพึ่งจ้ะพี่น้องผลงานจ้าวันนี้เนาะบ่ต้อมเนาะ
อย่างหมาน
หมานอยู่เด้อครับ <laughs> เห็นบ่จ้ะ
หมานเหมือนเดิม ตะกร้าเลย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
เข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลเช่นเคยครับ วันนี้ขึ้นหาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง เวลาตีห้าสามสิบสี่นาทีวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้อง
ไปหาเลย
แต่ไม่รู้จะมีเปล่าเนาะ
วานเมื่อกี้เนี่ยสองผัวเมียเพิ่นก็ขึ้น้
โอ ยได้คนละตะกร้า
ขึ้นมาแล้วโอ้ยได้คนละตะกร้าพี่น้องจ๋าแม่แม่นเพิ่นเอาหมดระบบเลยไดค่อยมาลุ้นกันเนาะจ้ะเนาะว่าสิมีได้เก็บอยู่บ่เนาะ
จ้า ไปเก็บเลยเก็บเลยมามามา
สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้ะเนาะ
มาลงมาเลย
เห็ดตะไคร้หนึ่งดอกสวยๆจ้าพี่น้องโอ้ยงามขนาดเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้ะ
ไปหาต่ออันนี้ก็
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งตองแดงเห็ดไข่
เก็บสวยๆจ้ะพี่น้อง
นี่ดอกเนาะอวบ
ว้าอืมดอกบางใหญ่เนาะบ่ต้อง
ดอกสวยดอกงาม
นี่ดอก
ถ้าลงตัดไว้เห็ด
ป้าบงขานะ
ถ้าลงถ่ายไว้เด้อเขี่ยล้ม
ดอกสวยๆ
โอ้โหติดไปไม่รู้
เห็ดผึ้งยังบ่ต้อง
เห็ดผึ้งตองแดง
เดี๋ยวพี่น้องบางคนเพิ่นห้องเห็ดผึ้งข้ามนะบ่ต้อง
เหรอ
จ้ะ
เห็ดผึ้งตองแดงดอกก็สวยเลย
เอาเห็ดผึ้งจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้ง
เจอเห็ดอะไรเอาเห็ดนั่นพี่น้อง
เอาเก็บต้มลองเห็ดผึ้งจ้ะพี่น้อง
แย่งปลวกกินดอกสวย
แมงปวก เมื่อคืนก็ตกด้วยจ้ะพี่น้องฝนนะ
โอ้ยไม่ได้ ได้ดอกเดียวพี่น้อง ได้ดอกเดียว
ก็จะเขี่ยลมมันเนาะ
ไป ต่อใคร ดอกก็สวยเลยพี่น้อง
เห็ดไข่นะ
นี่เห็ดผึ้ง
มาบอกต้องทำบก้านกับบ่ทันพื้น
มา
แต่ซ้ำนี่ก็ยังบ่ทันจ้ะพี่น้อง
นี่
เก็บก่อน
ดอกก็สวย
เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง ดอกงามๆเนาะบ่ต้อง
ดอกงามเลย
อ๋อร้านนักร้อง มาพี่เนี่ยดอก ดอกจ้ะ ดอกสวยๆสองดอกเลยจ้ะพี่น้อง
งามเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน เก็บเลยเก็บเลย ดอกสวยๆจะพี่น้องเห็ดไข่หรือเห็ดตะไคร้ หรือเห็ดหน้าเขียว
โอ้มัน มันขนาดเลย นี่
นี่นะ นี่นะ
มีดิมีเห็ดผึ้งอยู่ด้วย
ใส่เห็ดพวกนี้เลยเนี่ยเห็ดไข่พอมั้ง
ที่เอาเห็ดไข่ก่อน
นี่นะตรงนี้นะ
เดี๋ยวเอาเห็ดไข่ก่อนนะ
เอาเก็บกันบ่ต้อง
ดอกสวย
เอาสองดอกเลย
ขาอวบอวบ สวย
เหมือนจะพี่น้องเป็นหมูเลยอะ
เห็ดผึ้งตองแดง ดอกงาม
เอาปะจ๊ำ ดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง
ตรงใหญ่ๆสวย
มือขาวใหญ่ขนาดเนาะ
เสียดายเนาะ จุยกระจายหมด
ค่อยเคี้ย ดอกความงามเป็นปะ
ดอกความสวยโอ้ขาดึงไม่ออก
จ้า เอาหนีท้องบ่ต้อง อยู่ใกล้กันเลยจ้ะพี่น้องเห็ดเพิ่งกับเห็ดไข่เนาะบ่ต้อง
อือฮึ เขี่ยกระจุยกระจายอีกอะ ดอกสวยๆเนาะ ดอกสวยๆเนาะขาวอวบ
เอาเก็บพอต้อง
เอาลอย สวยๆโอ้ได้แล้วเก็บแล้วแต่รู้
จะเต็มตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้อง
ไข่
ดอกงามเนาะบ่ต้อง
เห็ดไข่เต็มตะกร้าเลยวันนี้
อืมดอกสวยขนาดเลย หมาเทศไข่ป้าปูยังเป็นแผ่นอยู่
ดอกงาม
มันเราบอก ยังบ่หมดจ้ะพี่น้องป้าสวยนะดอกนี้ อ๋อดอกสวย
หาความประทันพี่น้อง
ๆดอกงามจ้ะพี่น้อง ดอกเหลืองจ้ะพี่น้อง
เห็นไข่เดียวเอง อืมสีเหลือง
โง่ขาวจ้ะพี่น้องมีอยู่หาดอกจ้ะ ดอกสวยๆเนาะบ่ต้อมเนาะ เอาเอาทั้งพูดก่อนก็ได้บ่ต้อมเก็บทั้งพูด
ไม่ถึงไม่ถึงเก็บเนี่ยใกล้ๆนี่ก่อน
เอา โคมจะส่องก็บ่เห็น
อืม
เป็นอะไรบ่ต้อมคือเดือดดองรถแท้
มันไม่ถนัดกับถุงมือ
บ่ทันบ่ทันแต่จำเป็นจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ
จับมันจะลุยปุ๊บ เปลี่ยนถุงมืออยู่ไม่เอาแบบนี้
ว่าไม่ได้
หาที่มันบางกว่านี้
หาบางๆกันเลย
มันจับไม่ได้ ดอกก็สวยเลย ไป สองดอกสามดอกแล้วสรุป
สามไข่
โอ้ งัดขาดเลย คู่แฝด
โอ้จะพี่น้องไข่บักใหญ่เลย
นี่ไม่ใช่จะได้อย่างไร ใครเห็นตะโงกพี่น้อง
ไข่บักใหญ่
ไข่ใหญ่เลย
เกือบเต็มตะกร้าเลยจ้ะพี่น้อง ถ่ายเน่บ่ถ่ายเน่เนาะบ่ต้อมเนาะไป
จ้า
ฟ้าวจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ละโงกเหลืองแต่อยากบ้านให้เนาะบ่ต้อมเนาะ
ดอกบานก็มี
ตัด ตัดเอารถเสืออย่างใดก็บ่ได้อยู่แล้ว ดอกสวยขนาดไหน
ดอกสวยๆเลย ก็ต้องขออนุญาต หักเนาะ
อันนี้แต่ก็
เมื่อวานทำไม่ได้ขึ้นมาตรงฝั่งนี้เนาะ
แม่นเฝ้าเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่สัมภาก็ยังบ่ทันเนาะบ่ต้อง
จ้า
ปานนั้นรถยังวันวันอยู่ เอาอีกสองดอกเรามาเอาอีกดอกนี่จ้ะพี่น้องบานแล้ว
บานแล้วเห็ดระโงก อร่อยคือเก้า เนาะสลง
เห็ดผึ้งข้าวจ้าพี่น้องดอกสวยๆจ้ะ สองดอกเลย
ดึงออกมาเลยเนาะ
เอาเลยเอาเลย ดึงออกมาเลย
โอ้
เห็ดระโงกบานจ้ะพี่น้อง
เห็ดระโงกบานสองดอก ไปหาต่อเนาะสรุป
จ้าพี่น้อง
แจ้งเลยพี่น้อง
มาเศร้ายำไดกัน แจ้งยำหันเนาะ
แจ้งยำนั้นดอกสวย
นี่ดอก
สองดอกสวย ใครเห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง นี่ นี่สองดอก
สองไข่
สองไข่ สวย
เห็ดผึ้งชาติจ้ะพี่น้อง
ดอกเล็กกำลังกินเลย ดอกสวย
เห็ดระโงกเหลืองสองดอกจ้ะพี่น้อง
ตัดตีนเลยพี่น้องอันนี้
ตัดขาเขาตัด
นี่ ดอกสวยอยู่ไปครับ ดอกสวย ผ่านนี่
พี่เอาตัวนี้ก่อนมา จะบอกว่าเห็ดระโงกดิ
ระโงกเหลืองเลยพี่น้องสวยๆเลย
เอาเก็บเลยต้อง
ดอกสวยๆงามๆเลย
ไปจ้ะพี่น้อง ดอกสวยๆเพิ่งกันจ้า ดอกสวยๆจ้ะพี่น้องสามดอกติดกันเลย ตกเลย เห็ดระโงกเห็ดระโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง เก็บแล้ว บึง ลือจนหัก สวยๆจ้ะพี่น้อง ดอกมันใหญ่เลยจ้ะ
นี่ดอกใหญ่ ตุ่มเดียวเนาะสนุก
จ้า
อืม
ไข่ว่าไงเลย ขาวจะพี่น้องสองดอก บานแล้วเนาะบ่ต้อม
ไม่ได้ขึ้นมาดูสักที มันไม่เคยเอาประจำ
ตัดเอาลูกค่ะไอ้เสือ ปอกเสือ
ดอกก็สวยเลยเนาะ
จ้าจะพี่น้องเต็มตะกร้าแล้วจ้ะ จักบานจักภูมิจักอ่าเนาะบ่ต้อมเนาะ
ดอก พุ่มๆอยู่ข้างล่าง ได้บ่หลายเห็ดละโงกวันนี้ได้เห็ดไข่
มาบ่ทันเพิ่นเนาะบ่ต้อม
ได้เห็ดไข่หลาย
ขนาดคิดว่าตื่นแต่เช้าๆเลยจ้ะพี่น้องไป
แล้วก็เห็ดละโงกบาน
ไปเบิ่งทางพุ่นเราค่อยไปปิดคลิปอยู่
ไป เห็ดผึ้งพี่น้อง
เห็ดผึ้งข้าว
เห็ดผึ้งข้าวดอกใหญ่ๆ ที่สวย น้องหมด
เอาเลยเก็บเลย
เอาแต่ขาเลยเนาะ
สองดอกจ้า บานๆก็เอาจ้ะพี่น้อง
โอ้ยแซ่บ
เต็มตะกร้า
โอ้ อีกดอก
จนบาน ส่วนบ่าวต้อมมาเบิ่งแล้ววะเมื่อวานนี่เพิ่นบ่ขึ้นมาพี่น้องเดี๋ยวนี้ ฟ้าวโพดเนาะบ่าวต้อมฟ้าวเฮ็ดงาน
ข้าวโพด นี่ก็รีบหาแบบรีบๆพี่น้องรีบลงก็ไปทำงานต่อนี่
ไป
หาต่อไป
อ่าเก็บดอกบานมาเก็บดอกโพมจ้ะพี่น้อง มันมานตอนท้ายเนาะบ่าวต้อมเดี๋ยวเด้ สามดอกสวยๆจ้าพี่น้อง ต้องถ่ายทางพ้นจากลงมาจึงเห็น
ไม่ค่อยเห็นนะ
จ้า เนี่ยพี่น้องบ่เห็นน้ำบ่ต้อม
อยู่ลึก
จุดแจ้งเลยจ้าพี่น้อง
ได้เวลาลงมาทำงานอีกแล้ว ดอกสวยๆเลยเนาะจะลงเนาะ
จ้า บ่ต้อมเห็นเลยจ้าพี่น้องสามดอกสวยๆเนาะบ่ต้อมติดถนนเลยเดี๋ยวติ
จ้า ทิมอย่างเดียวเลย
ว้ายสวย สามดอกจ้ะพี่น้องงามๆจ้ะ
ดอกสวยเนาะ
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
ดอกสวยเนาะ
จ้าสวยๆ มานอยู่ได้ว่าแต่ประมาณบ่ต้อมนี่ก็ได้
มันก็หมดเมืองแต่บ่าวต้อมนี่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเสียวคีโม่แท้สิวะ
โมไปดูเดี๋ยวดูผลงานในตะกร้าพี่น้อง
น้องผลงานจ้าวันนี้เนาะบ่ต้อมเนาะ
ยังหมาน
มานอยู่ด้วยครับ
หมานเหมือนเดิม
<laughs> นี่เห็นบ่จ้า
เต็มตะกร้าเลย
เห็ดละโงกค่ะ
เห็ดระโงกเหลืองเห็ดระโงกขาวเห็ดผึ้งเห็ดไข่
เห็ดไข่อยู่ข้างล่างเนาะบ่ต้อมเนาะ
เห็ดไข่อยู่ข้างล่าง
นี่จ้ะพี่น้องมีแต่ดอกสวยๆด้วยจ้ะ
มีแต่ดอกสวย เห็ดระโงกบานเห็ดระโงกไข่
บานแน่เนาะบานแน่ขาวแน่
ไข่เนี่ยเนาะ
ผสมกันจ้ะพี่น้องบานก็กินได้คือเก่าเนาะบ่ต้อม
จ้า
ไปฟ้าวไปทำงานจ้ะ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยนะครับผิดพลาดกันใดขออภัยพี่น้องวันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุงขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้องฟ้าวไปทำงานจ้าถ้าตอบคอมเมนต์ซ่าก็ขอโทษขออภัยนะจ้าเพราะว่า
รู้
เราสองคนทำงานเนาะบ่าวต้อมเพราะว่า
ทำงานจ้ะ
บ่าวต้อมสาวลุงทำงานจ้ะพี่น้อง ไป ฟ้าวทำงานแล้ว
ผลงาน เต็มตะกร้า คือเก่า